คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่อุ๋ยนะคะทำงานบ้านนะคะ ประจำสัปดาห์นะคะ ในแต่ละสัปดาห์นะคะ1วันนะคะอุ๋ยจะมีการทำความสะอาดบ้านที่แบบว่า เยอะกว่าในแต่ละวันนะคะ อย่างวันนี้ก็ เริ่มตั้งแต่ตอน สายๆนะคะ หลังจากที่ทำธุระ ส่วนตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีการ มาตากผ้า ทำความสะอาดบ้านนะคะ ในช่วงที่มีกำลังนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ท้องมาเนี่ยก็ บางวันมันก็จะเหนื่อยนะคะ ไม่มีกำลังเนาะ วันไหนไม่มีกำลังก็นอนค่ะ <laughs> นอนพักผ่อนนะจ๊ะ ถ้าวันไหนมีกำลังแบบว่ามีกำลังมากหน่อยก็ทำเยอะนะคะ คือแบบไม่ได้หยุดเลยค่ะ ทำนู่นทำนี่หาทำไปเรื่อยนะคะ ไม่ได้แบบว่านั่งเยอะนะ ก็มีไปทำนู่นที่ทำนี่ที่ดูนี้หน่อยนะคะ ตามความแบบว่า อยากทำ <laughs> ทำอะไรก็ทำนะจ๊ะ ดูผักดูต้นไม้นะคะ ผักนี่ก็ปลูกไว้นะคะ ไม่ใช่เป็นคนชอบปลูกนะ แต่เผอิญว่าอยากให้ลูกได้ดู อยากให้ลูกได้เห็นได้เก็บผักบ้างนะคะ ก็เลยหาอะไรมาปลูกเนาะ ช่วงนี้สามีก็หยุดอยู่บ้านนะคะ เขาก็ มานั่ง แล้วก็เราก็จะมีเวลาใช้เวลาด้วยกันเนาะหลังจากที่ทำงานบ้านนู่นนี่นั่นเสร็จนะคะ ก็มานั่งคุยกัน หยอกกันแกล้งกันดู ทีวีด้วยกันนะคะ ช่วงกลางวันเนาะ ตามประสานะคะ นี่ก็หลังจากนั้นอุ๋ยก็จะไปทำงานบ้านนะคะ นอก คือดูแล้วก็วันนี้ ค่อนข้างที่จะมีกำลังเยอะหน่อยนะคะ อุ๋ยก็ทำไปเรื่อยนะคะ นู่น ทำกับข้าวตอนเที่ยงนะคะ ทำกับข้าวไปด้วยแล้วก็ เก็บ บ่งเก็บบ้านนะคะ ชีวิตของคนท้องที่อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้แบบว่าไม่ได้สบาย ไม่ใช่ไม่สบายสิ ไม่ได้อยู่นิ่งๆทุกวันนะคะ วันไหนยังว่าแหละ ถ้ามันมีกำลังเนาะเราก็อยากทำ นะคะ อันนี้ก็เก็บบ้านไปด้วยค่ะ เก็บบ้านไปเลยทำกับข้าวไปด้วยนะคะ มีความเป็นแบบว่า เป็นหลายมือ <laughs> อยากทำหลายอย่าง แต่ว่ามีสองมือนะจ๊ะ คือตอนนี้อุ๋ยอย่างหนึ่งที่อุ๋ยทำไม่ค่อยถนัดเลยก็คือล้างจานนะจ๊ะ มันท้องมันโตอะแล้ว ล้างจานในซิงค์แบบนี้แบบมันเป็นอะไรที่ยากมากนะคะ ก็ เราก็ทำในส่วนที่เราทำได้เนาะ อะไรที่เราทำไม่ได้นะคะ เราก็ขอความช่วยเหลือค่ะ ในช่วงนี้สามีหยุดนะคะ ก็ ขอความช่วยเหลือจากสามีนะคะ ให้มา ทำล้างจานให้บ้างนะคะ เราก็ทำอย่างอื่นไป เนี่ยคือประจำสัปดาห์นะคะ ที่แบบต้องขัดต้องถูเนาะ บางครั้งไม่ได้ทำในทุกๆวันมันไม่มีเวลาเราก็ อาทิตย์ละครั้งนะคะ ที่ต้องมานั่งขัดนั่งถู คือส่วนมากในทุกๆวันเนี่ยก็จะเป็นแบบ กวาดกวาดนะคะ เช็ดนู่นเช็ดนั่นพอทำได้นะคะ อันนี้สามีเห็นว่าเราถ่ายวิดีโอนะคะ อยากจะมีส่วนร่วม อยากที่จะมา คุยด้วยนะคะ แต่ฉันปิดเสียงไว้จ้า <laughs> เขากำลังจะเตรียมตัวไปล้างจาน หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะคะ วันนี้ไม่รู้เป็นไรคึกคักมากเลยอะมีกำลังเยอะมากเลย แต่แบบ ห้ามนั่ง พอนั่งเสร็จเราก็หลับไปเลยนะคะ อันนี้สามีกำลังล้างจาน น่ารักเขาก็มีมุมน่ารักของเขาอยู่ มีสามีบ้านไหนบ้างจ๊ะที่ ชอบล้างจานนะคะ สามีบ้านนี้ไม่ชอบนะคะ แต่ทำเพราะว่าเมียขอนะคะ